โคตรหัวเดี๋ยวมันร่วงให้มันลงกล่องก่อน
เอ่อ อันนี้คืองูเขียวแต่มันเลี้ยวมาจากไหนไม่รู้นะครับ
มันอยู่ใต้นั้น แล้วเสียงอ่ะมันโดนพัดลม
อยู่ตรงไหน อ๋อ แต่งูตัวนี้
มันจะมาถ่ายเพื่ออะไรเล่า
เหมือนตายเหมือนตายแล้วนะครับเนาะ เอาไม่ตายเหรอครับไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แป๊บหนึ่งพี่พี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมันพุ่งนะครับเดี๋ยวมันพุ่ง เห็นไหม คลิปคลิปสองแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเมื่อกี้คุยกันไว้แต่หัวมันน่าจะตายแล้วหน้าตาจะตายแล้ว
ว้าย เมื่อกี้น่าจะโดนพัดลมเสียงดัง
อ่าใช่โดนโดนพัดลมแล้วนะครับ
ปึ๊ดปึ๊ด แล้วมันบิดซ้ายบิดขวา
โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้เอาออกมาก่อน ว้ายหลุด
พี่ป้องออกมาแล้วให้พี่สู้เข้าไป ว้าย
โอเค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  โอ้มันตายแล้ว เออเห็นไหมเมื่อกี้น่ะ มันเข้าไปอยู่ในนี้แต่เมื่อไหร่วะ
เธอหรือว่ามันอยู่ในพัดลมวะ
ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงูเผอิญว่างูตายไปละ เห็นไหม อ่าตัวใหญ่นิดนึงนะครับตัวใหญ่นิดนึงแต่โดนใบพัดของพัดลม ตัดหัวแต่ หัวไม่ขาดนะครับแต่ตอนนี้สลบ ตายไปละโอเคครับก็เก็บ เก็บเรียบร้อยละ ไม่ฉุกไม่ฉุกนะโอเค